นี่แหละก็ได้เรียนรู้ว่าวิบากกรรมมีจริงนะจะได้สังวรระวังบางทีแม่ไปเห็นคนนั้นคนนี้ทำไม่ถูกใจอ่ะแล้วรำคาญน่ะดูถูกมีบ้างไหม อย่ามาเถียงเลยนะว่าไม่มี นะมีครั้งเดียวเปล่าเอ้ยแต่ไม่รู้กี่ครั้งระวังเถอะนรกใครนรกมันระวังเถอะนะ ระวังเถอะนะมันจะทำให้ตัวเองช้าเนิ่นช้า หนึ่งมันจะไปโง่อย่างนั้นนะในเรื่องนั้นสองแม้ไม่ใช่เรื่องนั้นจะโง่เรื่องอื่น โดยเฉพาะโง่เรื่องการบรรลุธรรมระวัง การไปดูถูกยิ่งไปดูถูกท่านที่สูงกว่าเท่ากัน หรือจริงๆแม้แต่ท่านที่ด้อยกว่าผู้ที่ด้อยกว่าก็ตาม เราไปดูถูกดูหมิ่นดูแคลนเนี่ยอติมานะพระพุทธเจ้าถึงบอกว่านี่เป็นอุปกิเลส16มันเป็นวิบากร้ายอย่าไปทำ มันจะดึงเรื่องร้ายๆมาใส่ชีวิต จะดึงเรื่องร้ายๆมาใส่ชีวิตเรา นะไปดูถูกมันจะดึงเรื่องร้ายๆมาใส่ชีวิตเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง จริงๆเรื่องร้ายๆหลายเรื่องนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งดึงความโง่มาใส่เราจริงๆอะทำให้บรรลุธรรมช้า เราจะบรรลุธรรมช้ามันจะไม่แตกฉานในการกำจัดกิเลส เวลากิเลสเข้าเวลาชีวิตเป็นทุกข์นี่มันจะโอ้โหไม่รู้จะกำจัดยังไงเลยมันจะเมา จะงงจะเมาในการกำจัดทุกข์ และของแถมชีวิตจะผิดผิดพลาดพลาด ทำไปแล้วแม่มันผิดผิดพลาดพลาดบางเรื่องที่คิดว่าชัวร์ๆอยู่แล้วแน่ๆอยู่แล้วนี่พลิกล็อกได้เลย จริงๆสิ่งหนึ่งที่ทำให้พลิกล็อกนี่คืออันนี้ ตัวเองเก่งๆเก่งๆเรื่องนั้นเลยนะแต่มันพลิกล็อกเลย คุณจะเก่งแค่ไหนคุณจะพลิกล็อกเพราะคุณไปดูถูกคนอื่นจำไว้นะ เก่งแค่ไหนแล้วมันจะพลิกตีลังกากลับเลยเพราะไปดูถูกคนอื่นอย่าไปทำจะโง่ตายเลย นะ มันพลาดได้มันมีวิบากหลายเหลี่ยมหลายมุม เหลี่ยมมุมที่พลิกล็อกได้ทันทีก็มีเลยเก่งๆไปเลยเรื่องนั้นนะพลิกล็อกเฉยเลยอย่างเงี้ย เป็นต้นนะซวยตายเลย หรือบางทีเจอเรื่องร้ายๆมาเลยนะล้างกิเลสไม่ทันนะ นี่การดูถูกคนมันทำให้เราล้างกิเลสไม่ทัน มันมืดเลยนะงงเลยนะเออเลยนะฉลาดฉลาดนี่แหละ ปกติฉลาดฉลาดนี่แหละรู้หมดเลยบางทีสอนให้คนอื่นโอ้โห นะ เห็นความทุกข์คนอื่นนี่เห็นชัดเลยสอนเขาบรรลุมาตรรู้เท่าไหร่เท่าไหร่ นะตัวเองเจอเองเป็นไงโอ้ แทนที่จะบรรลุธรรมก็บรรลุทุกข์เลยนะ ของคนอื่นนี่เห็นหมดเลยมันจะช่วยเขายังไงอะไรยังไงนะพอมาเจอตัวเองเขาเลยนะไปไม่เป็นเลยทุกข์เลยไปไม่เป็นเลยนั่นแหละนั่นแหละเนี่ยพวกมีบางกันดูถูกคนอื่นไว้ระวังเถอะ นะมันจะโง่เวลาเจอ ทุกข์เข้าแล้วจะโง่ นะเรื่องนู้นเรื่องนี้แทนที่จะฉลาดเร็วก็โง่จะไปเรียนรู้อะไรมันก็ฉลาดช้า จำไว้นะในวิบากพวกนี้เนี่ยทั้งนั้นแหละดูถูกคนนี่จะไปเรียนเรื่องอะไรอะไรก็ฉลาดช้าเพื่อนเขาเรียนแป๊บเดียวเขาก็เป็นแล้วปุ๊บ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  เฮ้เราเรียนไม่ไปไม่มาทำไม่ไปไม่มาทีไม่ไปไม่มาทีไม่ไปไม่มาทีพวกดูถูกคน ทำมันจะไม่ไปไม่มาไม่ไปไม่มาอย่างนั้นแหละ ไม่ว่าจะเรียนรู้เรื่องอะไรฝึกฝีมืออะไรก็ฝึกได้ช้า เรียนรู้เรื่องอะไรก็รู้ได้ช้าฝึกฝีมือก็ฝึกได้ช้า เนี่ย สิ่งหนึ่งที่จะทำให้ฝึกได้ช้าคืออะไร คืออะไร ทำยังไงจะได้ฝึกได้ช้าทำไง ดูถูกคนเข้าไว้ ดูถูกคนเข้าไว้อติมานะ ดูถูกคนเข้าไว้ อุปเกรต16ข้อที่14ดูถูกคนเข้าไว้เถอะ นะแล้วเราจะฝึกสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้ช้า อยากได้ไหม อยากได้ไหม ไม่อยากได้ทำทำไม ไม่อยากได้ทำทำไม โง่โง่ซ้อนโง่นะ ไม่อยากได้ไอ้ที่ฝึกสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้ช้าแต่ไม่ไปดูถูกคนชังนะไปดูถูกคนจังเลย อย่าไปดูถูกคนนะให้เคารพศรัทธาในส่วนดีเคารพศรัทธาชื่นชมในส่วนดี เมตตาอุเบกขาในส่วนด้อย เห็นส่วนด้อยของคนให้เมตตาอุเบกขาให้ปรารถนาดีต่อเขาให้เข้าใจ เข้าใจโอ้ท่านนี่แปลว่ามีวิบากร้ายมาไปทำไม่ดีอันนั้นมาไปดูถูกไปชิงชังไปไม่ให้อภัยมา โอ้เข้าใจ เข้าใจแล้วให้เมตตาปรารถนาดีโอ้ไม่อยากให้ท่านได้รับสภาพนี้ไม่อยากให้ผู้นั้นผู้นี้ได้รับสภาพนี้ นะอยากให้ได้สภาพดีๆแล้วก็ ช่วยเหลือแล้วก็ปล่อยวางช่วยเหลือทำอะไรได้บอกอะไรได้ก็ช่วยช่วยไม่ได้ก็วาง นะช่วยเต็มที่แล้วก็ช่วยทำตัวอย่างที่ดีให้ดูเปิดเผยข้อมูลดีๆออกไป ผู้นั้นจะไปใช้ตอนไหนก็แล้วแต่ อย่างนี้เป็นต้น ถ้าเราทำแบบนี้เราจะไม่เป็นคนโง่เราจะฝึกอะไรได้เร็ว เนี่ยถ้ารู้จัก ชื่นชมเคารพศรัทธาเคารพศรัทธาหรือชื่นชมในส่วนดีก็มีดีมุมนี้มุมนี้นะคุณลองไปทำดูนะคุณจะรู้สึกสดชื่นสดชื่นในชีวิตนะแล้วเรียนรู้อะไรมันก็เรียนรู้ได้เร็วนะ เคารพศรัทธาชื่นชมในส่วนดีก็มีอย่างน้อยก็มีดีอันนี้อย่างน้อยก็มีดีอันนี้อย่างน้อยก็มีดีอันนี้มันจะโอ้โหใสๆเลยลองไปทำดูมันจะ มันมีชีวิตชีวา มันมีชีวิตชีวา นะรู้จักเคารพศรัทธาชื่นชมในส่วนดีจะมีชีวิตชีวาเมตตาอุเบกขาในส่วนด้อยก็จะมีชีวิตชีวา เข้าใจ เข้าใจปรารถนาดีแล้วก็ปล่อยวาง เข้าใจปรารถนาดีช่วยเหลือปล่อยวาง เรียกว่าเมตตาอุเบกขา เข้าใจว่าทุกชีวิตพร่องเพราะว่าไปเสพกิเลสมานะไปทำผิดศีลมาทำไม่ดีมาไปทำไม่ดีข้อนั้นมาหรือไป ทำไม่ดีข้ออื่นๆมาไปชิงชังไปดูถูกไปไม่ให้อภัยมา ดูถูกชิงชังไม่ให้อภัยแง่นั้นเชิงนี้มานะเราก็เข้าใจ แล้วก็ แล้วก็ เห็นใจ เห็นใจว่าโอ้ก็ต้องได้รับวิบากเนาะได้รับทุกข์เนาะ ก็ ไม่อยากให้ได้รับทุกข์ทรมานอยากให้พ้นความทุกข์ทรมานได้เร็ว อยากให้พ้นความพร่องได้เร็ว แล้วก็ช่วยเหลือ นั่นเรียกว่าเมตตากรุณาก็ช่วยเหลือ มุทิตาก็ยินดีที่เราได้ทำให้ดีที่สุดแล้ว เขาได้ดีหรือเราได้ทำให้ดีที่สุดแล้วอุเบกขาก็ปล่อยวางแล้ว นะถ้าผู้นั้นจะได้แค่ไหนอย่างไรก็แล้วแต่ นะ กรุณานี่นอกจากถ้าเราช่วยอะไรไม่ได้ก็ทำตัวอย่างที่ดีให้ดูเปิดเผยข้อมูลดีๆออกไป ผู้นั้นจะเอาไปแก้ไขตัวเองตอนไหนก็ได้ นะเราก็ปล่อยวาง อย่างนี้เป็นต้นนะก็จะทำให้ นะเราเนี่ยเป็นผู้ที่มีความ สุขในชีวิตไม่มีวิบากร้ายมีความมีชีวิตชีวานะมีความสุขในชีวิตไปทำดูเลยจะมีชีวิตชีวา โดยเฉพาะอย่างยิ่งรู้จักเคารพศรัทธาชื่นชมในส่วนดีแง่ดีเชิงไหนแง่ไหนเชิงไหนของผู้นั้นผู้นั้นมันจะมีชีวิตชีวาแล้วก็มีเมตตาอุเบกขาปรารถนาดีช่วยเหลือปล่อยวางเข้าใจปรารถนาดีช่วยเหลือปล่อยวาง นะ อย่างนี้เป็นต้นนะก็จะมีชีวิตชีวาและเราจะเรียนรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้ได้เร็ว นะ ลองไปทำดู ใจเราก็จะผาสุกดีงามแล้วก็เรียนรู้สิ่งนั้นสิ่งนี้ได้เร็วจะไปเรียนอะไรก็เร็วฟับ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 เลยนะมันจะเร็ว นะไม่เช่นนั้นมันช้าอย่างนั้นนะช้าอย่างนั้นนะ นะ นะ สิ่งหนึ่งที่ทำให้เรียนรู้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้ช้าบรรลุธรรมได้ช้าเรียนรู้สิ่งนั้นสิ่งนี้ได้ช้านี่ก็ การทำผิดศีลข้อสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ เรียนรู้ได้ช้าก็ให้ผิดศีลข้อ4เข้าไว้ ผิดศีลข้อ4เข้าไว้ พูดโกหกเข้าไว้พูดคำหยาบเข้าไว้คำหยาบหยาบนะพูดเข้าไว้พูดเข้าไว้ หยาบหยาบคำหยาบอะคำดูถูกดูหมิ่นดูแคลนกัน คำ กล่าวร้ายต่อกันนะดูถูกดูหมิ่นดูแคลนกันนะ พูดเข้าไว้พูดเข้าไว้ นะคำที่มันไม่พอใจกันนะ ไม่ชอบใจไม่ถูกใจไม่พอใจกันนะคำเหยียดหยาม นะคำดูถูกดูหมิ่นดูแคลนนะพูดเข้าไว้ทำเข้าไว้คำหยาบ นะคำที่ทำให้มันเกิดความโลภความโกรธความไม่พอใจให้โลภให้อยากได้มากๆให้โกรธให้ไม่พอใจ นะให้หลง นะให้หลง ในกิเลสหลายๆตัวเหลี่ยมนั่นมุมนี้ นั่นแหละพูดเข้าไปพูดเข้าไป นะเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอเดี๋ยวได้เป็นเองแหละนะ โดยเฉพาะคำดูถูกดูหมิ่นดูแคลนคนนั่นแหละ คำรู้สึกไม่ชอบใจเธอ นะก็ดูถูกเข้าไป นั่นแหละเดี๋ยวจะมีวิบากร้ายเราจะฝึกสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้ช้าบรรลุธรรมได้ช้าฝึกสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้ช้าแล้วก็มีเรื่องร้ายๆเข้ามาในชีวิตมันจะมีเรื่องร้ายๆจะมีคนไม่ชอบใจไม่ถูกใจเราดูถูกเราทำไม่ดีต่อเรา มาดึงคนมาทำไม่ดีต่อเรา พูดทำไม พูดทำไม ฮะพูดทำไม ดีไหม ไม่ดีเลยเพราะฉะนั้นต้องสังวรระวัง ไม่ดีเลยอย่าไปทำอย่างนั้น ผิดศีลข้อสี่ดึงคนมาทำไม่ดีกับเรานะโกหกก็ตามพูดคำหยาบก็ตามส่อเสียดยุคนทะเลาะกันก็ตามเพ้อเจ้อไร้สาระก็ตาม มันจะดึงคนมาทำไม่ดีกับเรามีวิบากร้าย มีวิบากร้ายดึงคนมาทำไม่ดีกับเรา ดึงเรื่องร้ายมาใส่ชีวิตเรา ก็ทำให้เราฝึกสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้ช้า อย่าไปทำ นะ อาจารย์ถึงเตือนเด็กๆเขาโอ้โหแต่ละวันเนี่ย นะไปอยู่ด้วยกันเมื่อไหร่แล้วก็โอ้โห นะ คำ เพ้อเจ้อไรคำหยาบเนี่ยคำเพ้อเจ้อไร้สาระเนี่ยโอ้โห เป็นกระตักเลยนะเรียกว่าถ้าเรียกว่าอะไรนะกระสุนปืนเนี่ยก็มีเป็นแม็กเลยนะ ปัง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 เนาะ ต้องไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่ นะเลยเตือนเด็กๆเขาเมื่อวานก็เจอเด็กนักเรียนวิชชารามเขาโอ้แล้วก็สังเกตหลายทีมกันเจอกันเมื่อไหร่พูดแต่คำหยาบ นะจริงๆพูดคำดีเขาก็มีอยู่บ้างอยู่หรอกแต่ว่ากิเลสเขาก็มีใช่ไหมเขาจะเผลอพูดคำหยาบเรื่อยๆ นะเพราะฉะนั้นเราเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องเตือน ผู้ใหญ่ก็ต้องคอยบอกนะว่า อย่าพูดนะลูกมันมีวิบากร้าย ต้องระวังต้องระวังอย่าพูดอย่าพูดมันมีวิบากร้ายให้แก้ไข มันมีวิบากร้าย ต้องค่อยๆเตือน มันมีวิบากร้ายต้องให้เขาพูด สุภาพนะพูดถูกศีล นะพูดให้สุภาพพูดความจริงพูดให้สุภาพฝึกไว้ฝึกไว้ อาจารย์ถึงบอกฝึกไว้ดัดจริตไว้ นะจริตที่มันไม่ดีนะดัดมันเข้าไปดัดให้มันตรงให้มันดี ดัดจริตเข้าไป นะแรกๆมันจะกระด้างกระด้างหรอกเพราะมันชั่วมาเยอะมันกระด้างกระด้างพูดค่าพูดขาดนี่ก็แน่พูดแล้วยังประชดประชดด้วยนะไม่ค่อยจะพูดแบบจริงใจเท่าไหร่หรอกนะไม่เป็นไรฝึกไปดัดจริตเข้าไป นะดัดจริตนิสัยดัดจริตก็ดัดนิสัยนั่นแหละ นะพูดไม่สุภาพก็ฝึกพูดให้มันสุภาพฝึกไปฝึกมาจะคล่อง จะคล่องจนเรียกว่า พูดได้คล่องปากเลยได้ดีเลยนะจนรู้สึกจะพูดหยาบเนี่ยมันจะพูดไม่ได้แล้วมันจะโอ้โหรู้สึกไม่ไหวไม่ไหว แค่จะพูดหยาบเนี่ยมันก็รู้สึกไม่ค่อยสบายแล้วไม่ค่อยสบายใจแล้ว มันจะไม่ค่อยสบายใจแล้วโอ้มันจะไม่ค่อยสบายใจ นะแต่อย่างนั้นอ่ะจะพูดหยาบก็ไม่ค่อยสบายใจแล้ว เห็นมันจะเห็นวิบากเร็วมากเลยถ้าเราฝึกพูดสุภาพไว้นะเราจะมาพูดหยาบเนี่ยมันจะอ๋อ เราจะรู้สึกไม่สบายแล้วไม่สบายใจเลยรู้สึกเนียมเนียมรู้สึกไม่ค่อยดีเลยเห็นไหมมันจะมีหิริโอตตัปปะจะมีญาณอันใหม่ขึ้นมามีความละอายและความเกรงกลัวต่อบาปมันจะเห็นบาปเร็วอุ้ยอุ้ยอันนี้บาปน่าละอายโอ้โหเป็นบาปน่ากลัวน่าละอายไม่ดีเลยอย่างเงี้ยมันจะเร็ว จะแววไวต้องฝึกปรับใหม่ แต่แน่นอนเขาจะหลุดไปเรื่อยๆแล้วก็เตือนกันนะผู้ใหญ่ก็เตือนนะเด็กๆก็เตือนกันบอกกันเด็กๆเองก็เตือนกันได้บอกกันได้ นะ ในกลุ่มเด็กๆก็เตือนกันเองบอกกันเองได้นะในผู้ใหญ่ไปพบไปเจอก็บอกโอ้ลูกพูดไม่ดีนะอย่าพูดคำหยาบอย่าพูดโกหกอย่าพูดคำหยาบ ให้พูดสุภาพเพราะพูดคำหยาบมีวิบากร้ายพูดสุภาพมีวิบากดีนะเด็กๆก็ให้เขาฝึกพูดสุภาพสุภาพ เขาก็มีกิเลสของเขานะมันก็จะหลุดไปเรื่อยๆแล้วนะไม่ได้ 100% ทีเดียวหรอกไม่ต้องไปหงุดหงิด <laughs> ไม่ต้องไปหงุดหงิดเขาเพราะเขาก็พูด เขาก็ทำไม่ได้ 100% หรอกแต่เขาจะค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆเขาจะหลุดมันจะหลุดออกมาเรื่อยๆแล้วเขาก็จะหลุดออกมาเราเห็นเมื่อไหร่เราก็เตือนเตือนเขาจะได้สติ เตือนแล้วก็จะได้สติปัญญาแล้วเขาก็จะค่อยๆแก้ไขไป ได้สติปัญญาเขาก็แก้ไขไปเรื่อยๆเรื่อยๆนี่แหละช่วยเหลือลูกหลานเราก็ทำอย่างนี้ นะแล้วผู้ใหญ่เองก็อย่าฝึกพูดคำหยาบมันไม่ดี นะบางทีแม่พูดคำหยาบไปจนเด็กๆก็เลยเอาตามเลยนะแล้วพอๆกัน นะทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กก็เลยจะพอๆกันไม่ดีนะไม่เอา นะ บางทีผู้ใหญ่ก็จะเผลอพูดเลยก็ผู้ใหญ่ก็ต้องสังวรด้วยเหมือนกัน นะผู้ใหญ่ก็สังวรเด็กก็สังวร นะพากันพัฒนาพูดกันดีๆนะจะเกิดความเจริญขึ้น นะ ก็ไปพูดคำหยาบไม่ดีหรอก นะ <laughs> เขาไปลงฐานงานอาจารย์อยู่ใกล้ๆพอดีเลยนะหูอาจารย์นี่ดีตาดีหูดีนะมีหูทิพย์นะอาจารย์นี่มีหูทิพย์ตาทิพย์นะรู้เลยอันนี้ผิดศีลอันนี้ผิดศีลเนี่ยจะเร็วมากเลยนี่ตุ๊ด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 ในจิตเลยนะเร็วมากมันจะกระทบเข้ามาปุ๊บสแกนออกเลยนะ หูดีตาดีนั่งอยู่ในนั้น <laughs> นั่นแหละ เด็กๆทำงานไปก็ไอ้ส่วนดีของเขาก็มีเขาก็ทำส่วนดีของเขาก็ทำไปก็เห็นอยู่ส่วนดีก็ดี ส่วนพร่องเราก็ช่วยกันปรับปรุงแก้ไข นะช่วยกันบอกเด็กๆแต่ก็ดีนะอาจารย์ก็รู้สึกว่าเขาก็ รับฟังได้ดีอยู่ นะ อาจารย์รู้สึกดีส่วนหนึ่งเด็กๆของเรานี่เวลาอาจารย์ว่าไปนี่นะผู้ใหญ่ว่าบ้างอาจารย์ว่าบ้างนี่รู้สึกสะดุ้งสะเทือนใช้ได้ นะถามเขาเขารู้สึกยังไงเขาบอกแทงใจดำเลยเขาว่างั้นนะแทงใจดำเลยค่ะเขาว่างั้น <laughs> ใช้ได้ใช้ได้ถ้าแทงใจดำนี่ใช้ได้ ถ้าแทงไม่โดนเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะ ไม่ถูกใจดำมันใจชั่วๆไม่โดนเนี่ยแม่นะ ใจดำมันไม่โดนเนี่ยมันไม่แก้ไขหน้าด้าน นะ ไม่ถูกใจดำแปลว่าหน้าด้านแปลว่าพัฒนาไม่ได้ แปลว่าเสื่อม พัฒนาไม่ได้แปลว่าเสื่อม ถ้าถูกใจดำเนี่ยว่าไปแล้วก็เปี้ยงเลยโดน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 ใจดำเลยเนี่ยใช้ได้ใช้ได้ นะแปลว่ามีหิริโอตตัปปะ นะมีความละอายและเกรงกลัวต่อบาปใช้ได้ แต่ถ้าไม่ละอายไม่เกรงกลัวต่อบาปนี่ใช้ไม่ได้นะ ใช้ไม่ได้ นะ ยิ่งจริงๆเนี่ยถ้าพ่อครูก็เทศไม่กี่วันนี้เมื่อเช้านี้ก็ยังฟังในปัญญา8เนี่ย ในปัญญา8เนี่ยถ้าใครเข้าไปตั้งความละอายและความเกรงกลัว ความละอายและความเกรงกลัวต่อบาปต่อสัตบุรุษนี่นั่นแหละผู้จะมีปัญญาที่พาพ้นทุกข์ เราจะดูได้ว่าใครเขาจะพ้นทุกข์ได้นี่เขาจะรู้จักสัตบุรุษนะรู้จักสัตบุรุษรู้จักหมู่มิตรดีและจะมีความละอายและความเกรงกลัวต่อบาป นะเพราะแต่ก่อนเนี่ยเขาเคยทำไม่ดีงูนงี้นี่สะดุ้งว่าโอ้ท่านพูดถูกนะไอ้เราเนี่ยพูดผิดทำผิดท่านเนี่ยพูดถูกทำถูก ถูกทางพ้นทุกข์เราผิดทางพ้นทุกข์มันจะมีความสะดุ้งกลัว มีความละอายและเกรงกลัวต่อบาปจะดูได้ว่าอาจารย์จะดูว่าผู้ใหญ่ก็ตามเด็กก็ตามในใครจะเจริญได้ก็ดูตรงนี้ส่วนหนึ่ง ดูตรงปัญญา8ในข้อแรกเลย เขาจะต้องรู้จักสัตบุรุษแล้วเข้าไปตั้งความละอาย และเกรงกลัวต่อบาป มีศรัทธาอย่างแรงกล้า ที่จะเรียนรู้จะปฏิบัติตามแล้วก็มี เข้าไปตั้งความละอายและความเกรงกลัวต่อบาป นะคือถ้าพบสัตบุรุษ หรือหมู่มิตรดีแล้วเนี่ยจะไปทำไม่ดีงุนงี้นี่จะรู้สึก โอ้โหไม่ไหวไม่ไหว นะมีความละอายและเกรงกลัวต่อบาปนี่ใช้ได้อันนี้มีปัญญาที่จะ เนี่ยเราเป็นคนที่จะมีปัญญา มีปัญญาที่จะพาตัวเองพ้นทุกข์พาเจริญขึ้น